สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ร้าน GameStart อ่า
อินโฟ ระดับ
ระดับ ชั้นแนวของประเทศไทย
เชิญเดี๋ยวนะ ช่องเราเป็นเป็นช่องรีวิวเกมนะครับ
วันนี้เราจะ มาพูดถึงเกมที่มีประสิทธิภาพดีขึ้นบน พี เอส ห้า Pro นะ อันนี้ก็เลือกมาทั้งหมด ห้า เกมเนาะ เพราะถ้าให้พูดหมดทั้ง แปดสิบกว่าเกมไม่น่าไหว เอาเกมที่ร้านเรามีแผ่นขาย ก็ต้องนี่เลยครับ เกมแรก Alan Wake สอง นะฮะ เกมเนี้ยบน พี เอส ห้า ปกติมันก็ได้ภาพสวยแล้วนะ ถ้าคนที่ชอบเล่นเกมผีอะเกมเนี้ยสุดยอดเลย แต่พี่แบงค์ไม่เล่น
ไม่เล่น
เพราะน่ากลัว
ไม่เอา
ตัวเนี้ยสิ่งที่ต่างกันก็คือโหมด Ray Tracing บน พี เอส ห้า Pro นะฮะ ถ้าใครที่เน้นภาพสวย กราฟิกสวยๆ จัดตัวนี้ไปเล่นกับ พี เอส ห้า Pro ได้นะฮะ อ่าต่อมา
สำหรับคนชอบกราฟิก
ใช่ ต่อมาเกมผีอีกหนึ่งเกม Silent Hill สอง
นี่ก็ไม่เล่นอีกแล้ว
<laughs> เกมเนี้ยบอกเลยว่า ถ้าบน พี เอส ห้า ปกตินะมันก็สวยมากแล้วนะครับ แต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของเฟรมตกในบางช่วงเวลาเราเล่นเนี่ย พี เอส ห้า ปกติจะวิ่งได้อยู่ สี่สิบ เฟรม แต่ตัวเนี้ย พี เอส ห้า Pro เนี่ยจะลื่นๆที่ หกสิบ เฟรมเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น สี่ เค มีโหมด Ray Tracing เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ แสงเงาก็ค่อนข้างสมจริงมากขึ้นนะ เพราะตอนนี้อัพแพทให้แล้ว แล้วก็ต่อมาเป็นเกมคุ้นเคย ผ่านมือมา Stellar Blade เกมของลูกผู้ชาย ตัวเนี้ยมันจะต่างกับ พี เอส ห้า Pro ตรงที่ว่ามันจะวิ่งได้ถึง เก้าสิบ เฟรม ถ้าทีวีลูกค้ามี วี อาร์ อาร์ นะ ต้องเป็นทีวีที่รองรับเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่รองรับก็ ไปประโยชน์
ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้แต่ภาพ
แล้วก็ล่าสุดมีดี
อืม
แอล ซี มาด้วย
ใช่ มี ดี แอล ซี
เนี่ยอะโตมาต้า
ตอนอ่า อาตรงแนวโตมาต้า นะ มาจัดกันได้นะฮะ Stellar Blade แล้วก็เลขของเกม แนะนำพร้อมกันเลยดีกว่า คือ Gran Turismo เจ็ด นะฮะ ตัวนี้มันจะเล่นได้ แปด เค
อันนี้เห็นได้ชัด
เกมดีอยู่แล้ว ใช่ อันนี้เห็นได้ชัดและ Ray Tracing ก็เพิ่มขึ้น อันนี้ Lego Horizon นะฮะ ตัวเนี้ย พวก Ray Tracing พวกอะไรอ่ะ บน พี เอส ห้า Pro มันจะสวยกว่าตัวธรรมดา แต่ถามว่าตัวธรรมดาสวยไหม ก็สวยแล้วนะ เพราะว่าตัวเนี้ย texture บนเครื่อง พี เอส ห้า มันจะเหมือนของเล่นเลย เหมือนตัวต่อ Lego ที่เราเคยเล่น อ่า นะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยทั้ง ห้า เกมนี้ที่บอกไปนะฮะ แล้วก็สำหรับเครื่อง พี เอส ห้า Pro แล้วเราก็ยังเหลืออยู่
เหลืออยู่
มาจัดกันได้
เรียกว่าเหลือลักหน่วย
ใช่ ส่วนดิสไดรฟ์ก็รอสักนิดนึง
รอสักครู่นะครับ
รอสัก รอสักหน่อย
ยังไงฝากโซนี่ด้วยนะครับเนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศที่อันนี้ผมขอฝากนิดนึง
ใช่ ชาวเกมเมอร์เก็บแผ่น
เป็น เกมเก็บแผ่นนะครับเป็นชาวเก็บแผ่นเยอะนะครับ
เยอะ ใช่
เห็นจาก community อะไรต่างๆนะครับก็อยากจะฝากไปถึงโซนี่นิดนึงให้
อืม อ่า
เร่งหน่อยนิดนึงนะครับว่า
ใจนะฮะ อย่าให้ขาดตลาดเลย เดี๋ยวจะวุ่นวายกัน
นะครับผม
เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้เล่นเกมแบบเป็นแผ่นนะฮะ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่แบงก์ก็ลากันไปก่อนทั้งห้าเกมนี้นะฮะ ที่ที่ร้านเรามีขายนะฮะ ตอนนี้ใครสนใจก็ อ่าแบงค์มีอะไรฝากเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านไหมฮะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไปกับทุกช่องทางของร้าน GameStart ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
อาจจะคอนเทนต์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับ นานๆมาที
ใช่นานๆมาที
นะครับแต่
งานยุ่งงานยุ่งหน่อย
แต่นะครับคุณภาพของเราก็ยังมีให้กับแก้วแน่นอน
แก้วนะ
แล้วก็ยังมีเกมให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดแบบเกมไหนออกมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเป็นคนทำคลิป
ครับ
gameplay ให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ
อ่า
อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วย
ครับ สำหรับวันนี้ก็พวกเราไปก่อนไปแล้วจ้าสวัสดีครับ